สวัสดีครับ ก็มาติดตามข่าวของเจิ้งส่วงกันต่อนะครับ ในกรณีตรวจสอบการหนีภาษีของเจิ้งส่วง ล่าสุดก็จุดประกายประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องซิกแซกภายในของเหล่าคนดังในวงการบันเทิงจีนแล้วนะครับ จากข้อพิพาทกันเรื่องอุ้มบุญและเรื่องปัญหาเงินเงินทองทองระหว่างดาราสาวสุดฉาวอย่างเจิ้งส่วงและอดีตแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างจางเหิงที่เมื่อไม่นานมานี้ฝ่ายหญิงเพิ่งจะชนะคดีความเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินที่ว่ากันว่าฝ่ายชายเคยยืมไปและยังไม่ได้ใช้คืนในศาลนั้นชั้นกลางของนครเซี่ยงไฮ้ได้มาหมาดๆเพิ่งจะชนะมา และดูท่าว่าจะมีหวังที่อะไรอะไรจะดีขึ้นมาบ้างแล้วแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่วายถูกสกัดจากอดีตแฟนหนุ่มจางเหิงเสียก่อนโดยวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ได้ทำการงัดหลักฐานภาพบันทึกแชทและคลิปเสียงระหว่างตัวเขากับเจิ้งส่วงและครอบครัวของเธอขึ้นมาแฉประเด็นเรื่องที่ว่าเธอนั้นมีการทำสัญญาหยินหยางที่เป็นสัญญาซิกแซกของฉบับเพื่อรับค่าตัวที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตและดันไปเกี่ยวโยงกับความผิดทางกฎหมายฐานหนีภาษีอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับตัวดาราสาวเจิ้งส่วงนั้นเมื่อเพิ่งจะก้าวถอยมาจากปากเหวได้ไม่นานนักก็ถูกผลักกลับลงไปอีกแล้ว หลังจากที่ได้มีการขุดหลักฐานขึ้นมาแฉกันแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาทางสื่อหลักของจีนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าสำนักงานตรวจสอบที่หนึ่งของสำนักงานจัดเก็บภาษีเซี่ยงไฮ้กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการรับค่าตัวที่สูงลิ่วซึ่งเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการหนีภาษีของดาราสาวเจิ้งส่วงนะครับ โดยต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนทางฝ่ายของดาราสาวก็ได้ใช้ account ของสตูดิโอออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องการโดนตรวจสอบในครั้งนี้ว่า สำนักงานสรรพากรกำลังตรวจสอบสัญญาการเก็บภาษีส่วนบุคคลและข้อตกลงทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดของฉันแล้วฉันยินดีที่จะยอมรับและให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบทั้งหมดโดยผลสรุปจะประกาศให้สาธารณชนได้รับทราบอย่างแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ จากเรื่องการโดนตรวจสอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการหนีภาษีของเจิ้งส่วงที่เป็นข่าวใหญ่โตในครั้งนี้นั้นก็ทำให้สำนักวิทยุภาพยนตร์และโทรทัศน์ของเทศบาลปักกิ่ง ออกมาตอบสนองโดยการพูดว่าจะดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตของภาพยนตร์ซีรีส์ที่เกี่ยวข้องและสัดส่วนการจ่ายเงินให้กับนักแสดงอย่างเข้มงวด นอกจากนั้นในส่วนของฝ่ายการจัดเก็บภาษีและบริหารกิจการกระจายเสียงก็จะเข้ามาตรวจสอบการละเมิดกฎหมายและข้อบังคับอย่างเคร่งครัด โดยจะจัดให้มีการแก้ไขประเด็นต่างๆ เช่น สัญญาหยินหยาง ค่าตัวที่สูงลิ่วของนักแสดง และการหลีกเลี่ยงหนีภาษี อื่นๆ อีกมากมายเช่นกัน ซึ่งจากการที่หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องแสดงความเห็นว่าต้องการดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนั้น ทำเอาดาราคนดังของจีนกว่า เจ็ดสิบห้า ราย เกิดอาการเสียวสันหลังวาบ จนถึงขนาดที่ว่าต้องแห่กันไปยกเลิกดำเนินการบริษัทและสตูดิโอในเครือกว่า สองร้อย แห่งกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ โดยดาราที่ได้ไปยกเลิกการดำเนินการบริษัทในเครือของตัวเองนั้นก็มีอาทิเช่น หวงเสี่ยวหมิง เหอจ้ง เจ้าเวย ถังเยียน เป็นต้นนะครับ โดยส่วนในนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก และมีการพูดถึงกันจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องซิกแซกมากมาย ที่มักจะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องการแอบรับค่าตัวที่สูงลิ่ว และการหลีกหนีภาษีภายในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนว่าสรุปแล้วบนเส้นทางนี้แวดวงบันเทิงมันโปร่งใสจริงๆหรือไม่ จากความไม่พอใจของชาวเน็ตก็มีเอ็กเคาท์หนึ่งออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการซิกแซกนี้ว่า ถ้าอย่างนั้นฉันหวังว่าหลังจากที่ฟ่านปิงปิงได้จ่ายภาษีย้อนหลังไปแล้วนั้น รายชื่อของศิลปินที่ต้องจ่ายภาษีย้อนหลังกว่า หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านก็จะได้รับผลเปิดเผยแน่ อย่าเฉือนแค่คนคนเดียวให้ตาย ประกาศว่าจะแก้ไขทั้งหมดก็ทั้งหมดสิ และก็อย่าใช้คำสั่งการกำจัดเงินเดือนมาหลอกคนดูอีก ฉันคิดว่าการจ่ายเงินที่สูงเสียดฟ้าให้กับนักแสดงคือสภาพที่เป็นอยู่ และมันจะเป็นการดีถ้าแก้ปัญหาสภาพที่เป็นอยู่นี้ซะ โดยสิ่งที่เป็นที่ฮือฮามากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ซุปตาสาวระดับอินเตอร์อย่างฟ่านปิงปิง ผู้ก็เคยรับบทถูกเฉือนในคดีความเช่นนี้มากดไลค์ถูกใจโพสต์ดังกล่าว ที่ถึงแม้จะเป็นเวลาไม่นานก่อนที่เธอจะยกเลิกการกดไลค์นั้นไป ก็ไม่วายเกิดเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตนำมาถกเถียงกันจนเป็นประเด็นร้อนบนเหวยป๋อในที่สุดนะครับ นอกจากการไปกดไลค์ข้อความดังกล่าวและยกเลิกไปแล้วนั้น เมื่อเที่ยงของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ทางฝ่ายของฟ่านปิงปิง ที่ปกติก็ถูกพูดถึงเชื่อมโยงในเรื่องเคสของการหลบเลี่ยงภาษีอยู่แล้วนั้น ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบนเหวยป๋อส่วนตัวว่า บนโลกใบนี้เดิมทีมันก็ไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว ตอนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม คุณจะต้องคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติ ตอนที่คุณรู้สึกว่ามันยุติธรรม คุณก็ต้องคิดว่าตัวเองนั้นแสนจะโชคดี เป็นคำพูดของเพื่อนคนหนึ่งที่มักจะชอบพูดข้างหูฉันเสมอ จากข้อความดังกล่าวที่ฟ่านปิงปิงออกมาโพสต์ในช่วงของกรณีเจิ้งส่วงกำลังจุดประเด็นดราม่าเรื่องการซิกแซกเกี่ยวกับการแอบรับค่าตัวที่สูงลิ่วและการจ่ายภาษีภายในแวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงจีนนั้น แม้ตัวเธอจะไม่ได้พูดออกมาชัดๆ แต่มันก็ทำให้ชาวเน็ตส่วนมากรู้ได้ว่าเธอกำลังหมายถึงเรื่องดังกล่าว เพราะตั้งแต่คราวกรณีของเธอที่ถูกตัดสินว่าผิดจริง และต้องจ่ายค่าปรับกันกับภาษีย้อนหลังเป็นจำนวนเงินกว่า แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านหยวน หรือราวๆ สี่พันสองร้อย ล้านบาท มาจนถึงกรณีของเจิ้งส่วงที่กำลังตรวจสอบอยู่นั้น ที่นับเป็นครั้งแรกที่ฟ่านปิงปิงออกมาแสดงทัศนคติเกี่ยวกับประเด็นนี้ ก็ทำให้กลายเป็นที่จับตามองอย่างมาก โดยความคิดเห็นของชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเธอในครั้งนี้ ต่างก็คิดว่าเธอคงรู้สึกว่าในวงการมันมีคนที่ทำความผิดแบบนี้เยอะแยะ แต่กลับมีบางคนเท่านั้นที่ถูกลากออกมาเฉือนให้สาธารณชนดู โดยส่วนนี้เธอคงรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่เหมือนจะเข้ามาแซวการกระทำของฟ่านปิงปิงในช่วงนี้ด้วยว่า สำหรับเรื่องนี้ฟ่านปิงปิงคงจะอดทนอดกลั้นมานานจริงๆแล้ว ครับนี่ก็คือปัญหาการเลี่ยงหนีภาษีของดาราจีนและเกี่ยวกับสัญญาหยินหยางที่พวกดาราจีนส่วนหนึ่งก็ทำกันอยู่นะครับ ครับก็มาดูกันว่าสำนักสรรพากรของจีนจะทำการกับเรื่องนี้กันต่อไปอย่างไรนะครับ ก็มาคอยติดตามกันดูนะครับ